สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับลันตาฟาร์มกบบ้านเสรีพัฒนา ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามในเรื่องการนำกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปผสมพันธุ์กันนะครับ ค่ำคืนนี้เราจะติดตามกบว่าเขาจะมีพฤติกรรมในการผสมพันธุ์กันอย่างไรนะครับ ใครสนใจช่วยติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือช่วยแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ทันข่าวสารทางคลิปเรานะครับ ขอบคุณครับผมไปไปดูกันได้เลย เช้านี้ทำการล้างบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เพราะว่าคืนนี้จะทำการผสมพันธุ์กบ เราควรล้างบ่อทำความสะอาดให้กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เขารู้สึกสดชื่นทั้งวันนะครับ เพื่อตอนนำไปผสมพันธุ์แล้ว เขาจะรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่านะครับผม ตอนนี้เตรียมบ่อสำหรับนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบมาเพาะแล้วนะครับ สามารถมาผสมพันธุ์กันได้เลย เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เรานำกบมาไว้ตรงที่บ่อนี้นะครับ ไปเลยครับผม นี่ครับสำหรับแม่พันธุ์ของเรานะครับ เราจะคัดไซส์ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ ก็ตรงสีข้างของเขาก็จะมีตุ่มสากๆนะครับ เหมือนเป็นกระดาษทรายประมาณเบอร์สองนะครับ อุ้งมือก็ออกเป็นสีแดงชมพูครับ แสดงว่าตัวเมียตัวนี้พร้อมเต็มที่ที่จะผสมพันธุ์ได้นะครับ นี่คือในลักษณะตัวเมียนะครับ ที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์กันได้นะครับผม ได้ลงปอใบจ้าอึดลงปอไปเลยมาดูตัวผู้นะครับ มาดูพ่อพันธุ์ของเรานะครับ พ่อพันธุ์ที่จะสมบูรณ์ที่สุดก็คือ สังเกตตรงนิ้วด้วยนะครับ นิ้วแดง ตรงก้าม ก้ามนิ้วแดงๆนะครับ แสดงว่าอยู่ในบ่อพ่อพันธุ์เดียวกัน เขาได้กอดรัดกันเองนะครับ สอง จุดที่สองนะครับ สังเกตตรง ตรงคางนะครับ ตรงปล่องเสียงของเขานะครับ ก็จะมีแถบสีชมพูนะครับผม ซึ่งแสดงว่าเขาร้องเรียกหาคู่นะครับ ครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้จะสมบูรณ์มากครับ จะสามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ ครับผม ถ้าเราผสมพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็คัดไซส์ประมาณนี้ครับ คัดดูว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ตัวไหนสามารถมาเพาะพันธุ์ได้นะครับ ครับผมก็ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ ลงบ่อแล้วนะครับ พ่อพันธุ์จำนวนยี่สิบหก อ่า ยี่สิบสี่ตัวนะครับ แม่พันธุ์จำนวนยี่สิบตัวครับผม นี่ครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะมาแอบดูนะครับว่า เขาจะกอดรัดกันกี่คู่นะครับ ดูสิว่าผมจะไม่ใช้อะไร ช่วยนะครับช่วยกระตุ้นเขานะครับ ให้เขาทำการ ผสมพันธุ์กันเองนะครับโดยธรรมชาติ ซึ่งกบ ในแต่ละตัวนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แข็งแรงพร้อมเต็มที่ที่จะผสมพันธุ์ เขาก็สามารถกอดรัดกันได้ครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งฝนไม่ต้องพึ่ง ใช้น้ำฉีด ฉีดสังกะสี หรือเปิด ฟ้าร้องฝนตกให้ฟังนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตาม กันคืนนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาดู กบผสมพันธุ์กันนะครับ เป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆ เรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะจับคู่ กันเยอะหรือเปล่านะครับ ครับ อยู่ตัวหน้าผม มีสามคู่ครับ สี่คู่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อยู่ที่ริมฝั่งนู้นครับ โอ้ แม่พันธุ์มียี่สิบตัว พ่อพันธุ์มียี่สิบสี่ตัว แต่ตอนนี้จับคู่กันไปแล้วครับ สิบสอง สิบสองคู่ครับ ถือว่าพ่อพันธุ์คืนนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน การเพาะกบแบบนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ใครตั้งใจจริงแล้ว ก็สามารถทำได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นบ่อเล็กบ่อใหญ่ เราสามารถทำได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้กับทุกคนนะครับ ให้ทุกคนที่มีความตั้งใจเลี้ยงกบ มีพ่อพันธุ์เอง แม่พันธุ์เอง แล้วก็ตั้งใจเพาะพันธุ์เองครับผม ขอให้ทำให้สำเร็จนะครับ คลิปนี้ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ทางช่องเราจะทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้เกี่ยวกับเกษตรกรท้องถิ่น เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจนะครับ หากท่านชอบคลิปเกษตรกรท้องถิ่นแนวนี้ ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ